สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟炒辣椒，辣椒油俾大家睇。วันนี้จะมาทำน้ำพริกผัดค่ะ น้ำพริกปลาทูผัดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหอมกระเทียมพริกคั่ว ตำใส่กับปลาทู จะใช้ปลาซาบะค่ะ ตำใส่เข้าไป ตำก็จะแบบประมาณนี้ 呢個有乾蔥啊，有蒜頭啊，有辣椒，烘咗佢，同埋舂爛佢，同埋一齊嗰啲魚肉一齊舂爛佢嘅，就咁樣。อันนี้เราก็มีมะขามเปียกนะคะ 呢個係酸角嚟㗎，酸角汁，好酸嘅呢個。มีน้ำตาลปี๊บ 有黃糖啦，有魚露 แล้วก็จะใส่น้ำปลาค่ะ เรามาทำค่ะ มาเลยค่ะ ทำน้ำพริกผัดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเปิดที่ระบายก่อนนะคะ ทำน้ำพริกผัดจ้า ทำน้ำพริกผัดจ้าพี่น้อง ผัดน้ำพริกปลาทูจ้า ใส่น้ำมัน น้ำมันก็จะเยอะหน่อยนะ ประมาณนี้แหละ น้ำมันแค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ร้อนก่อนจ้ะ รอให้น้ำมันมันร้อนสักนาทีหนึ่งก่อน ทำไม่ยุ่งยากจะง่ายนิดเดียวจ้า ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำพริกที่ตำไว้นะคะ 落嗰啲辣椒嗰啲膏，我哋舂咗嗰啲一齊，嗰啲魚肉放落去要嚟炒嘅，จะเอาไปผัดนะคะ เอามาผัดจ้ะพี่น้อง ผัดค่ะ ผัดให้หอมจ้า ผัดให้เหลืองกรอบ มันจะออกเหลืองๆ อะนะ ไม่ถึงกับไหม้นะ ผัดนานยิ่งหอมจ้ะ ผัดนานๆ ยิ่งหอม เรามาผัดค่ะ ผัดไม่นานหรอกจ้ะ เพราะว่าทุกอย่างนี่คือสุกแล้ว ผัดให้มันหอม ให้มันนั่นก่อน ให้มันเข้ากับน้ำมัน แต่กลิ่นหอมเลยทีเนี้ย กลิ่นหอมแล้วทีเนี้ย โอ้ย กระเด็นเข้าตาพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้ก็หรี่ไฟจ้ะ เดี๋ยวขอเช็ดตาก่อนนะคะ ตาหลอก 入啲眼嗰度 มันก็จะกระเด็นเข้าตาพอดีจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็แสบตาละทีเนี้ย 但入我啲眼喎，哇，好痛啊！ เปิดไฟแรงหน่อย เดี๋ยวไปเช็ดตาก่อนจ้ะพี่น้อง กระเด็นเข้าตา ทำไมถึงมากระเด็นเข้าตาพอดีเนาะ พอดีลูกตาเลย เอาทีนี้ไม่ต้องเรื่องมาก ใส่น้ำปลาเข้าไปเลย ใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป 落啲魚露落去，落啲黃糖落去。 ก็จะใส่ประมาณนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดไม่พอเราค่อยเติมจ้า โอ้ย แสบตา กระเด็นเข้าตา เคี่ยวซะก่อนพี่น้อง เคี่ยวให้มันเข้าเครื่องก่อน ให้น้ำตาลกับเครื่องน้ำปลาอะไรมันเข้าเครื่องก่อน ให้น้ำตาลมันละลายก่อน 俾多佢煮多佢均勻先，煮多一陣嘅大家。ทำให้น้ำตาลมันละลายก่อนค่ะ แล้วชิมก่อนสิ ชิมได้ ชิมก่อนจ้ะพี่น้อง มันก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะ รอให้เคี่ยวก่อน จะเคี่ยวให้น้ำมันมันออกก่อน เนี่ยไม่พอเค็ม ใส่น้ำปลาหมดเลย ขอหวานอีกนิดนึง เอาหวานใส่หมดไปเลย น้ำตาลนี้ก็จะไม่หวานมากนะคะ มันเป็นน้ำตาลปี๊บแบบน้ำตาลเป็นก้อนๆ มันจะไม่ค่อยหวานเผ็ด 好辣啊 แต่ว่าอาจจะไม่พอเค็ม เคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ตาลละลายยัง ก็ชิมว่ามันออกหวานๆหน่อย เผ็ด 好辣㗎呢個，勁辣。แล้วก็มาชิมก่อนนะคะ มาชิมก็มันหวานหรือยัง หวานแล้วพอดีแล้ว อร่อยแล้ว แต่ว่าขาดเค็ม เนี่ยใส่แค่นี้พอดีเลย เก็บแล้วทีเนี้ย เก็บน้ำปลาแล้ว เคี่ยวเข้าไปจ้ะพี่น้อง เคี่ยวให้มันแตกมัน 炒到佢出油嘅 ก็จะเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนนะคะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ อร่อยแล้ว อร่อยมากเลยจ้า ก็ปล่อยเคี่ยวไว้อย่างนี้สัก 10 นาทีก็จะปิดไฟแล้วนะคะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ ง่ายๆจ้ะพี่น้อง 煮到佢10分鐘就熄火㗎啦。嗱，係咁多㗎啦，再見啦，拜啦ค่ะ บ๊ายบายค่ะ。